สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเหลือมเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าไฟดับล่างซั่นอาจารย์เตาแล้วว่าไฟดับล่างอัน ดับเจ็ดว่าซั่นพี่น้องจ๋าไฟดับล่างเจ็ดว่าซั่นเนาะเอาผู้ใดมักแนวทางเลขดับอาจารย์เตากะ อ่าแคปหน้าจอเลยเนาะหนึ่งทับสองทับอ่าหกเจ็ดเนาะจ้า ไฟดับล่างเปิดบ่ติดพี่น้องเจ็ดพนาอาจารย์เตาละว่าเนาะ ไผมักเลขดับอาจารย์เตาก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ก็ดับล่างคือกันเนาะมีสองสูตรเนาะค่ะเนาะ อ่าอันนี้สูตรนี้ดับหกล่างว่าซั่น หกกับเจ็ดบ่มาล่างแล้วว่าซั่นอาจารย์เตาแล้วว่าเอออาจารย์เตา อาจารย์เตาดับตัวแรกดับตัวเดียวกันกับยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะลืมเขียนลงให้พี่น้องมื้อเช้าเดี๋ยวเขียนลงให้เนาะ ยายไพ่ดับล่างเจ็ดเด้อพี่น้องงวดนี้เด้อ ดับล่างเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พาไปตามสูตรเพิ่นพี่น้องจวดจ้าดลองเบิ่งค่ะ ดับล่างเจ็ดเนาะของยายไพ่เนาะดับชนกันก็อาจารย์เตาสูตรแรกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบนเนาะถ้ามีเสียงแน่ก็ขอโทษขออภัยได้น้องพี่น้องหลายๆเนาะค่ะอ่าเพิ่นบอกว่าสิบหน่วยล่างงวดที่แล้วให้เก้ามาเก้าเนาะจ้าเนาะ อ่าสิบหน่วยบนเนาะให้เก้ามาเก้าหลักหน่วยเนาะจ้างวดนี้ให้แปดว่าซั่นระวังในเด้อห้าสิบห้าสิบว่าซั่นสายด่วนคนไต่แล้วว่าบ่มั่นใจเนาะจ้า แปดมาแน่นอนแล้วพี่น้องจะสิแปดอีหยังเนาะมาไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของอาจารย์คนใต้สายด่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เก้ามาแน่นอนแล้วพี่อ้นแปดมาแน่นอนแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าให้ระวังห้าสิบห้าสิบเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทอนเนาะ แอดทอนบอกว่าเด่นบน หนึ่งกับสามชนกับยายไพ่สามเนาะค่ะฉูดบนอย่างเดียวฉูดว่าซั่นสูตรบนอย่างเดียวมีฉูดพร้อมได้พี่น้องฉูดบนอย่างเดียวพะนะฮะยายไพ่ว่าเอ่อ ของของแอดทอนว่าสามกับหนึ่งแต่ว่ายายไพ่สามกับ สามกับสี่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพน่าจะเป็นแนวทางลางเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง แนวทางเทิงเนาะ แนวทางเทิงเพิ่นบอกว่าสามเก้าสี่เก้าว่าซั่นพี่น้องนะเพิ่นได้สามกับสี่คือกันยายไพได้คู่โตดบนได้คู่เด่นบนเนาะ สามกับสี่เนาะจ้ะเดี๋ยวตั้งแต่สูตรอันมาได้บนล่างล่ะเดี๋ยวยายไพเฮ็ดก่อนหมอแรงเดี๋ยวมันสิอ่าเขียนให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะเขียนให้เหมือนเดิมคือเก่าล่ะเนาะพี่น้อง บ่หวงสูตรค่ะพี่น้อง ให้เลขออกจากมือสองมือก่อนเนาะค่ะจังโล่งเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เนี่ยของอาจารย์ธนศักดิ์เนี่ยเข้าดีพี่น้อง มีอ่ามีอยู่ที่ หกคู่เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดแปดสอง เจ็ดเจ็ดสอง แปดแปดสอง แปดเจ็ดสอง เก้าแปดสอง เก้าเจ็ดสองเนาะค่ะ คู่โตดบนอาจารย์ธนศักดิ์ เพิ่นเข้าเพิ่นเข้าเลขโตดเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเนาะ ลองเบิ่งได้พี่น้องสี่เอ่อหกคู่หนึ่ง อาจารย์ธนศักดิ์เพิ่นก็เข้าดีเด้ค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าคู่โตดบนของแอลเดนเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสี่แปดห้าแปดหกพะนะพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ สี่โตมาลางเน้นหลักสิบว่าสั่นสี่โตมาตัวหนึ่งเนาะแนวทางของแอดบุญมีเนาะจ้ะเพิ่นชื่อว่าแอดบุญมีเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าหนึ่งเนาะจ้ะ ออกหกหนึ่งเนาะพี่น้อง มาหลักหน่วยเนาะเพิ่นเน้นหลักสิบแต่มาหลักหน่วยเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเก้าหนึ่งห้าสองเหมือนเดิม มากระจวดค่ะพี่น้อง แต่เก่าเพิ่นสิฟันตัวเดียวมาได้พี่น้องเทิงล่างเทิงเทิงแนวทางของแอดบุญมีเนาะ แต่ว่าช่วงหลังมาเพิ่นบ่ฟันเนาะค่ะแต่เก่าเพิ่นจะฟัน มาตัวเดียวเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดกัปตัน แอดกัปตันเพิ่นบอกว่าเด่นบนบ่ชนเจ็ดสี่ เจ็ดหก ศูนย์สี่และศูนย์หก หนึ่งกุมภาว่าสั่นพี่น้องอันนี้คือแนวทางของแอดกัปตันเนาะค่ะ เด่นบนไม่ชนสองตัวจับมัดเลยว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของแอดกัปตันเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าปักหลักสิบล่างเนาะปักหลักสิบล่างอ่าสองสามหกมาหลักสิบล่างมาสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนใจรักเนาะคนใจรักเพิ่นบอกว่า สามตัวเจ็ดแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสี่ ห้าแปดเจ็ดและ แปดแปดสองเนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องมาก็ค่อยจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอันนี้สูตรนี่เพิ่นบอกว่าเด่นล่างงวดที่แล้วเด่นหนึ่งมาหกหนึ่งงวดนี้เพิ่นบอกว่า อ่าเด่นศูนย์ แปดศูนย์บ่พี่น้อง แม่นบ่ ศูนย์ ศูนย์ล่าง เนาะค่ะ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดบ่ได้ ศูนย์เจ็ดติดดับยายไพ่เนาะแต่ว่าได้ดับยายไพ่อาจจะเอาบ่อยู่ก็ได้ ดับเจ็ดล่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขเขาเจ้าก็ให้มาศูนย์เจ็ด ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางล่างไทยหนึ่งทับสองทับหกเจ็ดอันนี้แนวทางของสายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่นล่างเพิ่นมีหลายตัวเนาะจ้ะแล้วก็ อ่ะแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะมีสิบล่างแล้วก็ชุดเน้นเพิ่นที่มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าและศูนย์หก มากับพิจารณานะเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางเลขดับอาจารย์ชนะพลงวดที่แล้วดับเอาอยู่เนาะค่ะเนาะ ดับเอาอยู่เนาะค่ะ ดับเอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชายนิรนามหลักร้อยบนแม่นๆว่าสั่นชายนิรนามเนาะว่าเนาะ หกเจ็ดเก้าหลักร้อยบนหนึ่งทับสองทับหกเจ็ดชายนิรนามต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะ อ่าคู่โต้บนน้าอ้วนงวดที่แล้วเข้าเจ็ดเนาะจ้างวดนี้หกอ่าเก้าหกแปดนะคะเนาะ เลขเด่นน้าอ้วนคนขอหลายเด้ ไปมักแนวทางน้าอ้วนแคปหน้าจอเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดตัดชุดเน้นเนาะชุดเน้นนะอ้วนเราบอกว่าอ่าเก้าเจ็ดห้า เก้าแปดห้า เจ็ดห้าแปดห้าเท่านั้นเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ชุดเน้นนะอ้วนนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ หนุ่มขอนแก่นเด่นบนคงที่งวดที่แล้วเข่าเก่าเนาะจ้ะงวดนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมเด่นบนคงที่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดบักแตงโมเนาะแอดบักแตงโมงวดที่แล้วเข้าหกหนึ่งเนาะจ้ะเขาตกอ่าตกกลับเนาะงวดนี้ห้าหกเจ็ดสองสามสี่เนาะค่ะสำหรับแนวทางเอ็ดบักแตงโมเนาะต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี้พี่น้อง แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้าเจ็ดเก้าเจ็ดว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าศูนย์แปดสอง สองแปดสอง ห้าแปดสอง แปดแปดสอง เก้าแปดสองกันแปดแปด แปด แปดสองสอง สองตัวมีอยู่ที่แปดสองสองแปดแปดแปดสองสองเนาะค่ะ ลองเบิ่งค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นแนวทางของไผเนาะจ้ะยายไพเห็นก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวงวดที่แล้วเด่นเจ็ดงวดนี้เด่นสองเพิ่นบ่มีซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรล่างงวดที่แล้วให้ให้หนึ่งเนาะค่ะมาหกหนึ่งงวดนี้ให้ศูนย์ศูนย์สิกลับมาแล้วเด้พี่น้องเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าหลายสำนักให้ศูนย์ล่างหลายมากศูนย์นี่ยังดีพี่น้องกันก็เจ้าฟันศูนย์เจ็ดมา ยายไพ่ดับเจ็ดล่างเนาะเอาศูนย์อะไรดีพี่น้องเอาศูนย์ยังดีค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า เอาไปถ่ายดูแนวทางของแอดกัปตันเพื่อนบอกว่าขอเด่นล่างแอดกัปตันในเด้อว่าสั่นแอดกัปตันงวดที่แล้วเด่นแปดและหนึ่งมาหนึ่งเนาะจ้ะงวดนี้เด่นหกกับสามหกกับสามอยู่ที่เพื่อนบอกว่า ถ้าศูนย์มากก็สิเป็นศูนย์หกศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรมากระจวดเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า